คุยกันกับเรื่องราวของผู้เล่นยอดเยี่ยมจาก พี เอฟ เอ ครับ ฟิลโฟเดนผงาดคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยม ส่วนโคพาเมอร์คว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยม ทีมยอดเยี่ยมมีอะไร วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งรางวัลที่เป็นรางวัลเกียรติยศของผู้เล่นในอังกฤษอยู่แล้วนะครับ กับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ หรือว่าของ บรรดาเพื่อนร่วมอาชีพนะครับ รางวัลนี้เนี่ยจะมาจากการโหวตของผู้เล่นทุกคนนะครับ ว่าจะให้ใครเป็นนักเตะยอดเยี่ยม ซึ่งการประกาศเมื่อคืนนี้นี่โอ้โหภาพบรรยากาศที่เห็นกัน ก็มีสายฝนโปรยปลายลงมาทำให้การเข้างานอาจจะมีเรื่องของการขลุกขลักนิดหน่อยครับ แต่ก็เข้างานกันได้แบบเรียบร้อยนะครับ การประกาศรางวัลก็เริ่มก่อนจากโคพาเมอร์นะครับ คว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ ไปนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยรางวัลทีมยอดเยี่ยมนะครับ ซึ่ง ทีมยอดเยี่ยมในการโหวตเนี่ยเขาก็ fix เป็น ตำแหน่งกองหลังกองกลางกองหน้า ไม่ได้ว่า fix เป็นตำแหน่งว่าเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวาแต่อย่างใดนะครับทำให้ ทีมยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ เนี่ยไม่มีแบ็กซ้ายนะครับ ก็ถือว่าผู้รักษาประตู ดาวิดอารายาประตูของอาร์เซนอลได้ไปนะครับ แนวรับ สี่ คนที่ได้อยู่ในทีมยอดเยี่ยม ไล่ตั้งแต่ไคลวอลเกอร์ มีเฟอร์กิลฟานไดมีวิลเลียมซาลิบา แล้วก็รวมไปถึง กาเบรียลมากันเยส เป็น สี่ คนนะครับของกองหลัง ขยับมาในแดนกลางนะครับ กองกลางเนี่ยนำมาโดยโรดี้ เดแคนไรส์ แล้วก็มาตินโอเดกาดส่วนตัวรุก สาม คนแน่นอนล่ะครับ เออร์ลิง ฮาแลนด์ ฟิลโฟเดน แล้วก็อีกคนหนึ่งที่แทรกมาคือโอลี่วัตกิน ตรงนี้ก็มีกระแสเล็กน้อยเหมือนกันนะครับ เอ๊ะ ว่าเอ๊ะทำไมโคพาเมอร์ ตัวรุกของเชลซีที่ได้รางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมถึงไม่ติดก็ก็ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะมันเป็นคนละส่วนกัน ก็ถือว่าเป็นโอลิวัตกินที่เป็นหนึ่งเดียวจากแอสตันวิลล่าขึ้นมาติดในเกมรุกแทน ในขณะที่ อีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่ผู้เล่นของอาร์เซนอลหรือว่าแมนซิตี้ก็คือเอ่อแนวรับอย่างเฟอร์กิลฟานไดนะครับ นี่เป็น สองคนที่มาจาก ตัวแทนของลิเวอร์พูลแล้วก็แอสตันวิลล่าที่มาแทรก ผู้เล่นของอาร์เซนอลแล้วก็แมนซิตี้ที่บี้แชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่แล้วกันนะครับจนมาถึงรางวัลสำคัญที่สุดรางวัลใหญ่ที่สุดนะครับ นักเตะยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ ก็ปรากฏว่าเป็นฟิลโฟเดนครับ คว้ารางวัลนี้ไปครองได้นะครับ ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ฟิลโฟเดนคว้ารางวัลนี้ไปครองได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ฟิลโฟเดนคว้ารางวัลของ พี เอฟ เอ ได้เป็นรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะครับ ซึ่งเขาก็ได้มา สอง ครั้งติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับฟิลโฟเดนกับการเป็นดาวรุ่งยอดเยี่ยม มาปีนี้ด้วยความที่ปีที่แล้วนั่น เควินเดอบรอยก็อยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ดังนั้นเกมในแดนกลางของแมนซิตี้โดยเฉพาะการทำเกมรุกเนี่ยก็ฝากความหวังไว้ที่ฟิลโฟเดนเยอะนะครับ แล้วก็ สถิติการทำประตูของฟิลโฟเดนเท้าซ้ายของเขานั้นก็ยอดเยี่ยมครับเรียกว่าเป็นแกนหลักทำให้แมนซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองได้สำเร็จก็เลยเอาชนะใจเพื่อนร่วมอาชีพ ได้รับการโหวตให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ ไปในค่ำคืนที่ผ่านมานั่นเองครับ